สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 15 นะครับเดือน 7 2566 นะครับคลิปนี้มัดรวม4นอยนะครับพี่ๆวันนี้ผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆนะครับที่ลงแนวทางช้านะครับมีพี่ๆ FC เนาะก็คอมเมนต์มาในช่องทาง YouTube แล้วก็ในไลน์กลุ่มด้วยก็ทักมานะครับพอดีว่าวันนี้ติดธุระนะครับพี่ๆก็รีบสุดๆนะครับเนาะก็ถ้าเกิด ช้ายังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็คลิปนี้ก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม เดี๋ยวเราไปแบบเร่งรีบนะครับไปแบบเร่งรีบเนาะเมื่อวานนี้นะครับของเรา นะครับ สายรูดนี่ก็ถือว่ามานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้สายรูดถือว่ามานะครับ แต่ว่ามาไม่ตรงรอบนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง4กับ9ไปนะครับ4นี่ไม่มานะครับมาแค่หลักร้อยรอบพิเศษนะครับก็ถือว่าไม่มาเนาะ ในรอบปกตินะครับเนาะ ผมเน้นเมื่อวานในปกติ VIP นะครับ ก็สรุปก่อนคร่าวๆนะครับ9นะครับพี่ๆเข้าแค่รอบในรอบพิเศษนะครับก็คือ3939นะครับเนาะมาในตัวเน้นถ้าเกิดใครเอา9ไปวิ่งไปรูดนะครับในรอบพิเศษเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับ9339นะครับมาตัวเจาะเนาะนะครับ ก็ในรอบปกตินั้นไม่มานะครับกับ VIP เนาะต้องขอโทษด้วยนะครับมาแต่ว่ามาไม่ตรงรอบนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆส่วนแนวทางวันนี้ นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ วันนี้ผมนะครับได้เลขพี่น้องนะครับได้เลขพี่น้องก็คือ สายวิ่งนะครับสายวิ่งนี้ผมให้ไปที่เลข2นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข1เน้นรอบปกติลอง VIP เช่นเคยนะครับ10 11 12 13 14นะครับ15 16 17 18 19นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับตัวเน้นตัวเจาะ10 12 13 14 15นะครับอยากบอกพี่ๆว่านะครับวันนี้ผมชอบเลขต่ำนะครับ แนวทางหวยฮานอยเนาะถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ทำไปตามสูตรเนาะวันนี้ได้สูตรเลขต่ำนะครับ หลักร้อยนะครับผม หลักร้อยผมให้ไปที่ 2 1 4 2 1 3 นะครับผม 3 ตัวเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับวิ่ง 2 ลูด 1 นะครับผมถ้าใครไม่ชอบ1เนาะเอา 2 มาประกบคู่ได้นะครับ อาจจะเป็น 20 21 23 24 25 นะครับประมาณนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะเด้งๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ